อะไรนะ
มันจะชิบหายแล้ว
ทำไมอ่ะ
วันก่อนน่ะ หาที่แอบไงเรา
มันไปหาที่แอบแล้วไงต่ออ่ะ
มันน่ะ ตอนนี้รู้แค่ว่ามันไม่ปลอดภัยแล้วนะ เองอะต้องไปช่วยมันแล้ว ไม่มีเองนะมันไม่รอดแน่
มันอยู่กับลุงเสกนี่มันไม่ปลอดภัยได้ยังไงอ่ะผมงงอ่ะ
เห็นมันหนีไอ้เสกไปน่ะ
เห็นหนีลุงเสก
ใช่
แล้วใครบอกข่าวคุณนะครับ
ข้าเจอมากับตัวแต่มัน
สวัสดีครับผม ตั้ม TUM ครับทุกคนซึ่งตอนนี้นะทุกคนผมก็ เข้ามาอยู่ในป่าครับทุกคนแล้วก็วันนี้ผมก็ไม่ได้ถ่ายคลิปมาหรือว่าไม่ได้เข้าป่ามา3 วันได้เลยนะทุกคนแล้วก็เข้าวันที่4แล้วก็วันนี้ผมมาเป็นช่วงเย็นนะ ผมจะมาตรงที่ ก็ที่พักลุงเสกเก่านะผมจะมาดูว่า ผมไม่รู้นะทุกคนตั้งแต่หมวกแดงหายไปนะแล้วก็เหมือนมีแม่เลี้ยงมันมาบอกว่าไอ้หมวกแดงอ่ะ ได้ไปกับลุงเสกแล้วนี่ผมก็น่าจะเชื่อได้อยู่นะเพราะว่ามันบอกลุงเสื้อน้ำเงินนะอาจจะจริงแหละแล้วก็ตอนนี้ทุกคน ผมก็เข้ามาอยู่บริเวณป่าที่จะไปหา ทางกระต๊อบลุงเสกนะแล้วก็วันนี้ผมจะเข้าไปดูว่าผมจะเจอใครมาตามหาหมวกแดงบริเวณนี้หรือเปล่านะเพราะว่าเห็นที่หมู่บ้านผมนะ ก็ตามหากันหลายวันเหมือนกันละตอนนี้ก็เริ่มหยุดตามหาแล้วเพราะว่าไม่เจอตัวไอ้หมวกแดงนะ เขาก็เลยแบบอาจจะหาไม่เจอเขาเลยเลิกหากันนะผมไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะแต่ก็ ยังมีคนที่แบบยังพยายามตามหาอยู่นะทุกคน ยิงเข้ามาในป่าด้วยแหละ แบบหาในหมู่บ้านเสร็จแล้วก็เข้ามาอยู่ในป่านะทุกคนโอเคครับทุกคนก่อนจะเข้ารับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็น กำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนไปรับชมคลิปกันโอเคครับทุกคนตอนนี้ ผมก็ได้เข้ามา อยู่ด้านในแล้วนะ ก็นี่นะทุกคนผมจะมี ไม้หรือว่าเถาวัลย์อยู่ หนึ่งอันนะผมไปเจอในป่าแล้วก็ทรงมันค่อนข้างสวยเลยนะคล้ายๆเถาวัลย์ พันเกลียวอ่ะผมก็เรียกชื่อไม่ถูกนะผมจะเก็บไว้ข้างๆนี้นะถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อเบอร์นี้ ก็เบอร์นี้เลยครับทุกคน ถ้าสนใจหรือว่ายังไงก็ ติดต่อมาได้นะทุกคน หรือว่าท่านใดที่อยากให้ผมหาไม้ชนิดอะไรก็ คอมเมนต์บอกผมได้นะ แป๊บนึงนะ ผมจะขอไปทางนี้แล้วกันนะทุกคน ทางใหม่ ที่แบบไม่ได้ไปนานเลยนะ ป่านี้ก็ค่อนข้างลึกอยู่ตรงเนี้ยนะ โอ้ลมพัดโคตรแรงเลยนะ ได้ยินเสียงลมแรงมากเลยนะทุกคนอยู่บนภูเขาอะ เดี๋ยว จะไปตรง ที่พักนะ ทุกคนนี่นะผมก็จะบอกนะที่พักอะ ผมก็ อ่านพี่ๆที่คอมเมนต์ผมแล้วนะว่าเป็นที่พักของใครนะเป็นของลุงสามใช่ไหมน่าจะใช่นะทุกคน แล้วก็แดงก็มาช่วยสร้างนะ หนามทิ่มนะทุกคน นั่นแหละเป็นแดงที่มาช่วยสร้างนะทุกคน ผมก็ไปไล่อ่านคลิปเก่าๆของผมนะ อ๋อผมก็รู้มาเลยนะเพราะว่าแดงช่วยสร้างนะ เดี๋ยวจะถึงละที่พักของลุงสามใช่ไหม นี่ก็เป็นเวลา4 โมงแล้วนะทุกคน4 โมงกว่าแล้วแหละ ผมจะมาดูที่ว่า ชาวบ้านที่หมู่บ้านผมนะ ได้ตามหาหมวกแดงหรือเปล่าในป่าแบบเนี้ย เพราะว่าตอนนี้นี่ในหมู่บ้านนี่ตามหากันเยอะอยู่ เห็นไหมที่พักอยู่ตรงนู้นนะ พอจะเห็นไหมทุกคนนู่นนะ ที่พักของลุงแกนะ ผมก็ไม่เคยเจอลุงแกนะว่า ลุงแกเป็นคนยังไงนะเห็นแต่ในคลิป ผมเห็นในคลิป เหมือนจะมีเหมือนลุงจะถ่ายคลิปด้วยมั้งผมก็จำไม่ได้นะแล้วก็มี ในช่องแดงที่ผมเจอนะเจอบ่อยๆเลย นะ แป๊บหนึ่งนะทุกคน แล้วก็วันเนี้ย ก็ <coughs> ผมบอกนะหมวกแดงนี่ ก็เป็นอาทิตย์ได้แล้วเนาะ <coughs> เกือบอาทิตย์แล้วแหละที่ไอ้หมวกแดงมัน ถูกตามล่าเป็นอาทิตย์แล้วนะ นี่มาถึงแล้วทุกคน ผมจะเข้าไปดูด้านในก่อน วันนั้นน่ะผมมาเจอลุงเสกเฉยเลย คนก็ไปย้อนดูคลิปได้นะผมไปเจอลุงเสกอยู่บริเวณตรงนี้แหละ เขามาตามหาหมวกแดงนะ เดี๋ยวนี้ก็น่าจะปลอดภัยแล้วอยู่กับลุงอยู่เนาะ ที่พัก คือ แจ๋วดีนะทำหลังคาเป็นสังกะสีนะ ผมว่าแจ๋วเลยแหละ หลังคาเป็นสังกะสีอย่างนี้นะ แบบทนนะทุกคนดู โอ้แจ๋วเลยแหละ ข้างล่างนี้ไม่เปียกฝนเลยนะตรงนี้ แต่เหมือนจะไม่ค่อยได้อยู่หรือเปล่านี่ผมก็ไม่รู้นะทุกคน น่าจะไม่ค่อยได้อยู่เลยเนาะ ตรงนี้คือกันฝนนะ ไม่เจอใครเลย แต่ดูรอยนะทุกคนดู ก็พูดถึงก็ยังมีคนมานะคนยังเดินอยู่ทางนี้นะ จะเป็น ลุงกระต๊อบนี้หรือเปล่า นี่ผมก็ไม่รู้นะ แต่ยังมีคนมาอยู่นะ เฮ้ยพูดถึงก็ คิดถึงไอ้หมวกแดงเหมือนกันนะทุกคน เพราะว่าปกตินี่คือถ้า มันไม่โดนตามล่าอย่างนี้นี่คือมันยัง เผลอๆถ้าแบบ ตอนนั้นยังไม่โดนตามล่าใช่ไหม ตอนนี้คงมาถ่ายคลิปกับผมอะ เดินกับผมกวนตีนกับผมมันเนี่ย แต่นี่คือ สงสารมันเหมือนกันนะ แต่ก็ ที่มันโดนแบบนี้ก็เป็นสิ่งที่มันทำเองเลยนะ เพราะมันไป ยังไงไปจัดการ ลูกหมอผีไง ที่ลุงเสกเคยบอกมันว่าถ้าจัดการลูกหมอผีได้อะ จะได้เป็นพวกจอมขมังเวทหรือว่าคนมีวิชาอาคมนั่นเองนะมันก็เลยทำตามที่ลุงเสกบอกกลับต้องมาเจอ เหตุการณ์แย่ๆนะ ก็โดนตามล่าเนี่ยเป็นอะไรที่แย่นะทุกคน แค่เราใช้ชีวิตปกติเข้าป่าทั่วไปก็ถือว่าอันตรายแล้วนะ ทั้งสัตว์ร้ายทั้งสัตว์ป่านี่คือ อาศัยอยู่ในป่าแล้วก็ ต้องระวังผู้คนที่ตามล่าไปด้วยนะ การใช้ชีวิตพวกมันก็ลำบากไปเลยนะหมวกแดงอะนะ แต่ยังไงมันก็น่าจะ เอาชีวิตรอดได้แหละ นี่ทุกคนนี่ตรงนี้มีห้างด้วย นะ เดี๋ยวผมจะกลับทางนี้แล้วกันนะ คือไม่เจอนะเดินมาที่นี่ หรือว่าเป็นเวลาช่วงเย็นก็ไม่รู้นะลุงเสกเลยแกเลยไม่มา โอ้ยคนดูมีรังนกด้วยนะ เห็นไหมนี่นะ พอเห็นไหมเห็นรังไม่โฟกัสเลย แล้วก็ แล้วก็พูดถึงไอ้ ยังไงนะทุกคน ทุกคนช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะว่าไอ้คนที่บอกว่า เป็นแม่หมวกแดงอ่ะ จริงหรือเปล่าทุกคนว่าเพราะว่าผมก็ดูแล้ว ลักษณะใช่ไหมก็ ที่มันพูดอะผมเชื่อหมดเลยแหละแต่อยู่ที่ว่า มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าแค่นั้นแหละ คำพูดของเขานี่ผมเชื่อเลยนะที่บอกว่า เป็นแม่เลี้ยงไอ้หมวกแดงนะ เนอะ ดูด้านหน้านู่นนี่ เหมือนด้านหน้านู้นมีคนเลย ทางที่ผมเดินเข้ามานะ ทางที่ผมเดินเข้ามาเหมือนมีคนน่ะทุกคน แป๊บนึง เหมือนมันมีคนน่ะ เห็นปะ โอ้ยยุงโคตรเยอะเลย ยุงเยอะมากทุกคน แต่ผมเห็นละ เดินไปทางโน้นนะ เดินไปทางโน้นนะ โอ้ยยุงเยอะจัง ผมไม่ชอบเลยนะยุงนี้ มันจะนั่งวะ เห็นไหม เห็นเงาดำๆนั่นปะ แต่ไปทางนี้ไม่ได้หรอกแต่ แอบไปดูทางนี้แล้วกัน เฮ้ยทางนี้แม่งเงียบจัดเลยวะ นี่ไง นั่งอยู่ทุกคน นั่งอยู่เห็นไหม เห็นปะ นั่งอยู่ตรงนั้นนะ อ๋อทุกคน ไอ้นี่ไง แม่เลี้ยงไอ้หมวกแดง ผมจำเสื้อได้นะ แล้วก็กางเกงเขา อ๋อโอเค ทุกคนเห็นไหม เบาๆนะ โอ้ดูดิ ท่านั่งแบบ นั่งทำอะไรวะ สวัสดีครับ
อ้าวไอ้น้อง
สวัสดีครับ
มาทำอะไรเหรอ
มา หาเจ้าหมวกแดงครับ
ไอ้หมวกแดงอะเรารู้ไหมตอนเนี้ย
แป๊บหนึ่งนะ
ไปแล้ว
อะไรนะ
มันชิบหายแล้ว
ทำไมอ่ะ
ไอ้วันก่อนอะ หาที่แอบไงเรา
มันไปหาที่แอบแล้วไงต่ออ่ะ
มันอะ ตอนนี้รู้แค่ว่ามันไม่ปลอดภัยแล้วนะ เองอะต้องไปช่วยมันแล้วไม่มีเองนะมันไม่รอดแน่
มันไม่ปลอดภัย ทำไมถึงไม่ปลอดภัยอะครับ
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันบอกเองได้แค่ว่าเองต้องไปช่วยมัน
แล้ว มันอยู่กับลุงเสกนี่มันไม่ปลอดภัยได้ยังไงอะผมงงอะ
เห็นมันหนีไอ้เสกไปน่ะ
เห็นหนีลุงเสก
ใช่
แล้วใครบอกข่าวคุณนะครับ
ข้าเจอมากับตัวแต่มันแค่จำข้าไม่ได้ข้าจะไปช่วยมันอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ โอ้ อย่างนี้ก็แย่เลย
เองต้องไปรีบช่วยมันแล้วนะ มันเริ่มไม่ปลอดภัยแล้ว
แล้วถึงทำไมถึงหนีอะผมไม่เข้าใจอะ
ข้าก็รู้อะไรไม่มากเหมือนกัน
เหรอ
ข้าจะไปช่วยมันอยู่แล้วแต่มันจำข้าไม่ได้
โอ้แล้วไกลไหมอะครับ
ตอนนั้นนะข้าเห็นนะไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะ
โอ้ใช่เหรอแล้ว ผมขอถามเห็นประมาณกี่วันแล้วอะครับ
เมื่อ2-3 วันที่แล้วนะ
โอ้โห แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างวะเนี่ย
ตอนเนี้ยข้ารู้แค่ว่ามันไม่ปลอดภัย
ไม่ปลอดภัย
ข้าตามหาตัวเองไม่เจอเลย
ผมก็เพิ่งเข้าป่ามาวันนี้ครับเพราะว่าผมไม่ได้เข้ามา3 วันละผมก็เพิ่งเข้ามาวันนี้ครับ
ข้าก็ตามหามันอยู่ตอนนี้ข้าเป็นห่วงมัน
งั้นถ้าเจอหมวกแดงยังไงก็ฝากบอกผมจีนะถ้าเจอผมบริเวณนี้นะ
โอเค
ผมก็ไม่รู้จะช่วยมันยังไงแล้ววิธีช่วยมันนี่ต้องทำไงผมไม่เข้าใจอะ รับมันมาอยู่บ้านน่ะเหรอ
อันนี้ก็ไม่รู้นะเองก็ต้องลองไปหาวิธีดูเองต้องรีบไปช่วยมันให้ไวที่สุดเลยนะ
โอเคครับได้ เดี๋ยวผมจะรีบเร่งช่วยเลยนะ แล้วผมขอถามก่อนจะไปแล้วกันนะแล้วจู่ๆคุณมายืนมานั่งทำอะไรตรงนี้อะครับ
นั่งสมาธิตามหาเจ้าหมวกแดงไงล่ะ
โอ้นั่งสมาธิเหรอ โอ้เหรอ โอเค งั้นเดี๋ยว ผมขอขอบคุณมากมากเลยนะครับ
โอเคเดินทางดีๆ
ครับ โอ้โห ทุกคน ผมไม่รู้เลยนะ ผมไม่คิดเลยว่าอยู่กับลุงเสกนี่คือ มันจะไม่ปลอดภัย ผมคิดว่ามันปลอดภัยมาโดยตลอดเลยนะ เป็นไปได้ไงวะทุกคน ผมกลัวว่าผมจะโดน ไอ้หมอนี่มันหลอก มันเป็นไปได้ยากมากเลยนะทุกคนที่ไอ้หมวกแดงอ่ะ มันจะหนีลุงเสกเนี่ยแล้วก็ อยู่กับลุงเสกนี่ผมมองว่ายังไงก็ปลอดภัยอ่ะ อันนี้มันไม่น่าเชื่อถือเท่าไหร่ นะทุกคนว่าไหม แต่ อันนี้คือแล้วผมยังไม่การันตีนะทุกคนเพราะว่ามันใช่แม่เลี้ยงไอ้หมวกแดงจริงหรือเปล่าแค่นั้นแหละ ถ้าใช่จริง ๆ ก็ อาจจะจริงที่มันพูดแต่ถ้าไม่ใช่ก็ แสดงว่ามันหลอกเรานะ ก็ขอให้จริงอะนะ <sighs> เดี๋ยว ก็คือตอนเนี้ย งานนี้เข้ามาหาผมแล้วแหละ งานนี้นะ เราต้องไปหาที่พักลุงเสก ตามหาหมวกแดงอีกโอ้โหหลายๆอย่างเลยนะ แต่ประเด็นคือถ้าเราหาลุงเสกเจอก็ดีนะ จะได้ลุง คุยกับลุงแกรู้เรื่องกว่าในลุงแกอาจจะรู้ อะไรมากกว่านี้ ทุกคนว่าไหม โอเคทุกคนงั้น เดี๋ยว ไว้เจอกันในพรุ่งนี้ดีกว่า เพราะว่าพรุ่งนี้ผมจะลุยงาน หรือว่าเข้าป่าอีกที่หนึ่งเพราะตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นแล้วผมไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยนะ ไม่ได้เตรียมว่าจะเข้าป่าลึกวันนี้ เดี๋ยวจะเป็นวันพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวเจอกันในป่าดีกว่าทุกคน งั้นก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะ ท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็น กำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนไป ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ